มาค่ะพี่ย่ามาพี่ด้าเร็วมา เอามาเลยเอาไปวางไว้ข้างหลังลูกเร็ว สวัสดีค่ะ นั่งเลยลูก
ก็อะไร
อะไรอ่ะ
นั่งเลย
ไปสาย
ใครจะเลือกของเล่นให้คุณ
ไปสาย
เรารักกันนะ
นั่งเลยครับ
เราโทรหาตั้งนานทำไมไม่มาสักทียังไม่รับด้วย แต่เราชอบจากกุชชี่มากเลย
แม่แล้วจะออกยังอ่ะ เอายังอ่ะ อ้าว
เธอ
นั่งเลยลูก
นั่งเลยเอาของขวัญ
ข้าวจริงๆเลยพี่
ให้
นั่ง
หนึ่ง
เขายัง
ได้ปะเนี่ย
ยังครับยัง
Happy birthday
ข้าวยัง
ดีใจเปล่า ดีใจปะ
น้ำอะไรครับ น้ำอัดเรา
เออดีใจปะ
ผมมาพี่อย่างนี้ดีกว่า
มีกล้องด้วย
เอาเดี๋ยวก่อนแจกตังค์ก่อน
นี่ป่ะเอานี่ไหม อยากนั่งไหน
วัดไข้เพื่อนยัง วัดไข้เพื่อนยัง
นั่งกับเพื่อนเหรอ
ของหนูสีเขียวค่ะ
นี่ไปนั่งกับพี่ย่าป่ะ นี่นั่งกับพี่ย่าพี่ย่าน้องนั่งด้วยดิ
นั่งเลย
อ้าว
ตามตี
กินเลยโลกกินเลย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 
อร่อยตามจังเลยครับ
ดูนะครับ
อยู่เชียงรายนะเนี่ย
มีนี่นะครับ
คุณแม่เพิ่งกลับจากทำงาน
ป้า สวัสดีครับพี่หมอก ไม่เจอหลายวันนะเนี่ย
สวัสดีครับยัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เขิน
ไปดูนี่นะว่า
เป็นไงน้องหมอกอร่อยไหม
บอเบีย
อร่อยไหม อร่อยครับ โอ
วันละคนเล้ยอ่ะ
ย
แล้วก็ไอ้นี่
อร่อยไหมคะ
นี่
อร่อยค่ะกินเยอะๆเลยอร่อยไหมพี่ด้า
ทีเดียวพร้อมกันเลยปะ
มีรอบ
อร่อยค่ะ อุ้ย น่ารักจังเลยอ่ะไหนเลยพี่ยาไปยืนข้างพลอยดิ
ช่วยมากซื้อมาสายโรงเรียน
แม่
โอ้โห
กับ
อ่ะ อวยพรให้เพื่อนหน่อย
เป็นเด็กดีของพ่อแม่นะ
<laughs> แล้วก็อะไรอีกห้ามอะไรเพื่อน
ห้ามดื้อเรานะ
ห้ามดื้อกับเรานะเพื่อนกันเดี๋ยวโตไปด้วยกันนะ
ไม่ชอบคำนี้เลย
ให้พี่พูดบ้าง ฟังนี่ฟังพี่โตสุด
ขอให้พลอยใส ขอให้พลอยใส
มีความสุข
มีความสุข แล้วก็
คิดไม่ออกสิ
ก็อะไร
เจริญก้าวหน้าไปเยอะๆ
โอ้ยจังนี้ก้าวหน้า
แล้วก็อย่าห้ามดื้อกับพี่
ห้ามนึกกับพี่นะไปบ้านพี่ต้องฟังพี่ คนนี้ สุดหล่อผู้ชาย <laughs> พี่ได้มีอะไรจะพูดไหมคะ โอเค
<laughs>
โอ
อันนี้คือ YouTube
้ ชอบไหม ขอบคุณพี่น้ำมนต์ยังคะ
ขอบคุณนะคะ
แล้วเดี๋ยวไปเอาของขวัญมาให้พี่ย่าด้วยพี่ย่าเกิดเดือนกันหนู
หนูคิดว่าหนูจะให้
วันที่เท่าไหร่นะคะ
27 กันยายนค่ะ
โอเค
จะไปต่อที่
รอสักครู่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สาย
มองกล้อง มองกล้อง บิน มองกล้อง
เซอร์ไพรส์ จะไป
จะไป
บัสฟันแนล บัสฟันแนล
ยี่ฝันให้พี่พลอยใส่ด้วย
พลอยใส ทำการผ่าตัดต่อ พี่พลอยใสบอกว่า
ว้าว
กินเค้กวันเกิดพี่พลอยใส
โอ้โห ใครจ่ายตังค์นั่งอยู่หัวโต๊ะ คนหัวโต๊ะ
อ๋อแต่มันมืดแล้วนะ
อ้าวก็ได้บรรยากาศไงวันเกิดใครคะ อ้าวไปไหนเนี่ย
พลอยใสบอกว่ามันจะไม่เซอร์ไพรส์ถ้า
เอาร้องเพลงด้วย
Happy birthday to you
เร็ว
ไม่อ่านเหรอ
อ่านนี่ไง
Happy
ไป
Birthday to you.
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
ไปร้องตรงโต๊ะไปร้องตรงโต๊ะร้องโต๊ะกับเพื่อนโลก
Happy birthday
Day to you.
บินร้องดังๆเลย
Happy birthday to you.
เอาแมสออกสิลูก
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
เย้ อ่ะอธิษฐานยังอธิษฐานก่อน
ขออะไร โอ้โห โอเค แม่เร็ว เอาแม่เร็วมาแบ่งเค้กให้เด็กก่อนเร็ว
ดาด้ากินเหรียญแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บ้า
ไปแบ่งเค้กให้เพื่อนตักเค้กให้เพื่อนเร็ว เราต้องคู่นะเดี๋ยวแม่เอามีดมาให้ลูก